ผมได้ใช้ปุ๋ยยาร่ามาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว เปลือกยางนิ่มกรีดง่าย เนื้อแน่นน้ำหนักดี เวลาขายก็ได้ราคาดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อดุสิตโพธิราช อยู่ที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ เป็นเกษตรกรปลูกยางพารา มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่ครับ ปัจจุบันนี้ยางของเราอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงปัจจุบัน ผมได้ใช้ปุ๋ยยาร่ามาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว เมื่อใช้ปุ๋ยยาร่าแล้ว น้ำยางจะข้นเหนียว เปลือกยางนิ่มกรีดง่าย ผลผลิตที่ออกมาก็จะสมบูรณ์ พอมาทำยางก้อนแล้วทำให้เนื้อแน่น น้ำหนักดี มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาด เคล็ดลับในการปลูกยางพาราของผม ช่วงที่ปลูกยางพาราที่มีอายุ หนึ่งถึงหก ปี ช่วงต้นฝน ผมจะใช้ยาร่ามีล่า ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ในปริมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมต่อต้น และปลายฝน ผมใช้ยาร่ามีล่า สิบหก สิบเอ็ด สิบสี่ ในปริมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมต่อต้น ให้คนงานเดินหยอดแต่ละต้น เพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโตของต้น รวมถึงเพิ่มน้ำหนักให้น้ำยาง พอยางพาราอายุครบ หก ปีก็สามารถกรีดได้ทุกต้นแล้วครับ ในช่วงต้นฝนและปลายฝน ผมจะใช้ปุ๋ยยาร่ามีล่าแอดวานซ์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ ในปริมาณ หกร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น จะทำให้ปริมาณน้ำยางออกเยอะ และมีคุณภาพดีครับ เมื่อใช้ปุ๋ยยาร่าแล้ว ปริมาณน้ำยางในการกรีดออกมา ของยาร่าจะออกเยอะกว่า อย่างเห็นได้ชัดนะครับ คุณภาพของน้ำยางจะมีความเหนียวข้น และก็คุณภาพสูงกว่า ถ้าเราใช้วิธีการบีบดูก็จะรู้นะฮะ อันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยยาร่านะฮะ น้ำยางจะมีความนิ่มกว่าครับ ก้อนยางมีความนิ่มกว่า ส่วนตัวที่ใช้ยาร่าจะมีน้ำหนักและคุณภาพดี น้ำยางแน่นกว่า ถ้ายางอย่างนี้เนื้อแน่นน้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด เวลาขายก็ได้ราคาดีครับ จากการที่ผมปลูกยางพารามา ยี่สิบ ปี ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง จากการค้นหาข้อมูล เรียนรู้และลงมือทำอย่างจริงจัง ทำให้ผมสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ เลี้ยงดูลูกน้องได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือผมได้รู้จักกับปุ๋ยยาร่า ทำให้ผลผลิตของผมมีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาด